ในช่วงที่สองของ Living a Good Life by บิม นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของสูตรสีฟ้าครับแล้วก็เป็นรับเป็นสูตรที่รับรองเลยว่าผู้สูงวัยคนสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานจะต้องฟังทางนี้นะครับจากศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาต้นครับ สวัสดีครับอาจารย์
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามสองสัปดาห์แรกอาจจะงงเพราะจู่ๆต้นก็พูดว่าวันนี้เป็นสูตรสีฟ้า <laughs> คืออย่างนี้ครับตั้งแต่รายการของเราในตอนแรกเป็นต้นมาเนี่ยเราพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะที่เกิดจากผลงานของกลุ่ม Operation บิม นะฮะเราก็เลยเรียกอันนี้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก บิม ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้มีความสมดุลภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเราเนี่ยมีมากไปก็ไม่ดีนะคะมีน้อยไปก็ไม่ดีขยันไปก็ไม่ดีขี้เกียจไปก็ไม่ดีเราต้องมีพอดีพอดีนะคะซึ่ง Operation บิม เนี่ยเขาได้สกัดสิ่งที่ดีที่สุดจากมังคุดออกมา แล้วมาเสริมพลังในการที่จะดูแลร่างกายของเราเนี่ยด้วย ส่วนผสมอื่นๆงาดำฝรั่งใบบัวบกอะไรประมาณนี้นะคะโดยวิธีการสกัดที่ต่างๆนานากันก็เลยทำให้ได้สูตรสีต่างๆในสัปดาห์แรกเราพูดถึงสูตรสีเขียวนะคะซึ่งหลักของมันเนี่ยก็คือจะช่วยดูแลในเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็สัปดาห์ที่สองเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องสีชมพูซึ่งหลักการของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของไขข้อเรื่องของกระดูกเรื่องอะไรต่างๆเป็นหลักนะคะวันนี้เราจะพูดถึงสูตรสีฟ้าซึ่งเป็นอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์เสรีรับประทานอยู่เนื่องจากว่าเป็นคนที่เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แต่กลายเป็นคนที่เป็นเบาหวานที่หลายๆคนทักว่าหนึ่งทำไมสดใสสองทำไมถึงไม่จะไม่คือคือเดี๋ยวอาจารย์พิเชษจะดูเอาคือเป็นคนที่ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนักแต่ชีวิตไม่ถึงขนาดที่จะต้องไปฉีดอินซูลินไม่ถึงขนาดต้องไปนั่งรถเข็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้อง
ยัง
ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้เราเป็นคนเบาหวานที่ชีวิตไม่รันทด
ต้องบอกว่าเป็นคนที่ยังสุรุ่ยสุร่ายในการบริโภค
ชัดเจน เป็นคนที่ enjoy life
ครับ
อ่าเป็นคนที่ enjoy life แต่ว่าไม่เดือดร้อนไง
อยากกินอะไรก็กิน
อืม
ฮะ
ไม่ถึงกับจะต้องควบคุมมาก
ครับ
ฮะ
ครับ
อืม
ครับ ก็ผู้บริโภคหลายๆคนนะครับ ที่มีปัญหาเบาหวาน ก็มาคุยกับเราว่าบริโภคแคปซูลสูตรเขียวมันก็ช่วยระยะหนึ่งเลยนะ แต่พอไปไปมาๆระยะยาวมันช่วยไม่ค่อยได้
ครับ
เราก็มานั่งคิด เราก็ไปดูอาการเบาหวานอ๋อนี่อาการแพ้ภูมิตัวเอง เบาหวานคืออาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็โชคดีก็อีกครั้งหนึ่งเราก็มีห้องแลบคือของศาสตราจารย์ดรวัชระกสินเลิก
ครับ
ทดสอบสูตรที่เราทำขึ้นมา แล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัครควบคู่กับคนที่กินแป้ง
อือฮึ
ฮะ
ทดสอบทดลองกันนะครับ
ครับ
เป็นตัวควบคุม แล้วเราก็พบว่าไอสารสามตัวที่ที่เราต้องการลดเนี่ยมันลดลงชัดเจนมากภายใน สิบห้า วัน จากการกิน
อืม
สี่ แคปซูลต่อวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินกินแคปซูลแป้งนะครับ
ครับ
สี่แคปซูลต่อวันถ้าเป็นคนปกติก็เช้าสอง
ครับก่อนนอนสองสูตรนี้ก็ถ้ากินรับประทานก่อนนอนแล้วจะทำให้หลับสบายด้วย
ก่อนนอนสอง
ครับหลับสบายมากนะครับแล้วก็ภายในภายในไม่นานนะครับอย่างที่อิตาลีที่เขานำของเราไปทดสอบนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
ภายในสองสัปดาห์เนี่ยเขาลดลดน้ำตาลไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ แต่นั่นเป็นการใช้ควบคู่กับยายาหมอครับครับ
ทั่วไปด้วยอือหือ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราเคยตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม ไม่ใช่ยา ดังนั้นอย่าคิดว่าเรากำลังมาพูดถึงการรักษา
ครับ
ครับ
เรากำลังพูดถึงการดูแลตัวเองในลักษณะของ uh, preventive หรือการป้องกันนะ
อืม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่สำหรับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ไปหาหมอ แล้วหมอเขาให้ฉีดยาให้กินยาอะไรก็ตาม อันนั้นไม่ต้องทิ้งนะคะ
ครับ
ก็ต้องรักษากันไป แต่ว่า ถ้าเกิดว่ารับประทานผลิตภัณฑ์จากบิมไปด้วย และหลังจากหายอาการแล้วเนี่ยขอให้รับประทานต่อเนื่อง
ครับ
อย่างทุกวันนี้อาจารย์เสรีก็ยังต้องบิมเช้าบิมเย็นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อืม
นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นของความเข้าใจ
ครับ
ครับ
เพราะถ้าเมื่อไหร่เข้าใจว่าตัวนี้เป็นยาแล้วก็เสร็จกันเลย เราไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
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 เราไม่ได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ เราไปปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ซึ่งจะเป็นต้นเหตุของสุขภาพชีวิตที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อเราสามารถควบคุมเบาหวานได้ อาจารย์ขาอะไรครับที่มันจะไม่ตามมา
โอ้อาการเยอะแยะเลยครับคอเลสเตอรอลก็สูงนะครับความดันก็จะสูงครับถ้าเราลดความหวานได้อาการเหล่านี้มันหายไปเอง
อืม ก็ลดลง อ๋อ
ความดันด้วยใช่ไหมคะโรค
ความดันด้วย
เอาง่ายๆ
หัวใจด้วย
ใช่ครับความ
สีฟ้านี่ช่วยลดในเรื่องของน้ำตาล
ครับ
คอเลสเตอรอล
ครับ
แล้วก็ความดัน
ครับความดันแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราลดไออาการเบาหวานได้ภาวะไตของเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อืม หัวใจก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ด้วย
ครับ
จำได้ว่าตอนที่เล่นละครเนี่ยนะครับ
ครับ
พอเรานั่งรับประทานอาหารด้วยกัน จะมีคนที่เป็นเบาหวานอยู่ประมาณสี่คน นะคะ ต่อมารุดก็ด้วยหนึ่ง
ครับ
นะคะ ทีนี้พอนั่งทานเนี่ยเขาจะเลือกมากๆเลย
อืม
อ๋อ
นะคะ ส่วนพี่ก็ค่อนข้างจะเลือกบ้างไม่เลือกบ้าง
อ่า
พี่หยิบอะไรบางอย่างต้อจะบอกพี่กล้ากินได้เหรอเขาจะถามอย่างนี้เลยนะ
อ่า
พี่บอกเฮ้ยพี่ก็กินมาตลอดนะ
คือรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนตายหาง่ายเพื่อนกินหายากนะ
ใช่ไม่แต่เขาถามพี่พี่กล้ากินได้เหรอเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพวกเขาที่ที่อยู่หลังโรงละครกับพี่เนี่ย ชีวิตเขาทรมานกว่าพี่มากเลยนะของที่วางเรียงเนี่ยเขาแตะได้สักสองอย่างสามอย่าง
คือต้องมีวินัย
อืม
เออ
อืมแต่พอถ้าทานตัวนี้ไปการใช้ชีวิตในการบริโภคก็ยังเป็นปกติไหมฮะ
คือเราระวังบ้างพี่ไม่ถึงขนาดที่ว่าเต็มที่แต่ว่าพี่ไม่จำกัดเท่ากับพวกเขา
ครับ
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเขาไม่กินแม้แต่ผลไม้
ครับ
ครับ
เพราะเขาบอกมีน้ำตาลในผลไม้ด้วย
ครับ ทีนี้ผมผมอยากจะกลับมาที่จุดที่อาจารย์เสรีพูดถึงว่าถ้าหมอให้ยาอะไร
โอ้โห
อ่า
อยู่แล้วก็ใช้คู่กันไปนะครับ
อืม
อ่า
เพราะว่าระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ถ้าไปหยุด ยาลดน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะอาจจะช็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ใช้คู่กันไปนะครับถ้าหากว่า
อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า
ระยะหนึ่งก็พิจารณาเอาเองว่าจะทำอย่างไร ตัวสำคัญอย่างที่ตัวหลักก็คืออินซูลินนะครับ
ครับ
อย่างที่เราเราทราบกันดีว่าเมื่อมันปรับอินซูลิน ให้อยู่สภาพสมดุลได้เนี่ย เราก็มีผู้ป่วย ที่เป็นเบาหวานจนกระทั่งต้องฉีดอินซูลินแล้ว
อ๋อ
แล้วหลังจากใช้ไประยะหนึ่งเขาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ก็คือ เมื่อเรา ทานทานยาอยู่สมมติว่าเดือนนี้นะ
ครับ
เราไปเจาะเลือดแล้วหมอจ่ายยา
อืม
แล้วเราก็กลับมากินสีฟ้าของอาจารย์เนี่ยนะคะสมมติหมอเขานัดสองเดือน
อ่าฮะ
ไปตรวจเจาะเลือดหมอเขาจะลดยาเอง
ครับ
ใช่ให้เป็นอยู่ในดุลพินิจของแพทย์
สมมติว่าเรากินสามตัวอาจจะเหลือสองตัว
ครับ ครับ
หรือถ้าเกิดว่ามีอยู่สองตัวแล้วทานสามเม็ดอาจจะเหลือสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อันนี้ชัดเจนมากยืนยันเลยค่ะ
และอยากย้ำคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าใครที่ทดลองทานต้องใจเย็นๆเพราะของเราไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยา
ถูกต้องครับ
มันต้องใช้เวลายังไงครับอาจารย์สักกี่วันกี่สัปดาห์ถึงจะค่อนข้างเห็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในทางที่ดี
คือในการทดสอบของเราจากผู้บริโภคที่ใช้สี่แคปซูลต่อวัน เราเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูในอาทิตย์ในวันที่สิบห้า
ครับ
ว่ามันมีการลดสารสามตัวที่มันเยอะไปเนี่ย
อืม
ลงมาชัดเจนนะฮะในวันที่สิบห้า
ครับ
ของการใช้สี่แคปซูลต่อวัน
ถ้าตีความก็คือสองสัปดาห์
สองอาทิตย์สองอาทิตย์สองสัปดาห์เนี่ย
สองสัปดาห์ครับ
เออ
เพราะนั้นจะสังเกตเห็นแน่นอน
ได้แล้ว
คือมันไม่สามารถรับประทานเข้าไปปุ๊บเห็นผลปั๊บ
คือตอนที่เรายังหนักอยู่เนี่ยอาจารย์อาจารย์ว่าเนี่ยเป็นสี่เป็นสี่เม็ดแต่พออาการเราเข้าที่เข้าทางแล้วก็คือสองเม็ด
ครับ อืม
ครับก็ลดเหลือเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ใช่
มีบางรายที่บางรายที่ฉีดอินซูลินแล้วฉีดอยู่สี่ปีเขาใช้ของเราอยู่สี่เดือนแล้วก็เลิกฉีดอินซูลินแต่เขายังคงใช้สามเม็ดต่อสัปดาห์
อืม ครับ อืม
เพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาลต่อไป
อ่า
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะเช็คเนี่ยง่ายๆเลยเหมือนที่อาจารย์บอกว่าพออยู่สิบห้าวันแล้วเช็คน้ำตาลอย่างพี่เนี่ยพี่ต้องไปหาหมอทุกสองเดือน
ครับ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการลดจำนวนยา
ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะคุยให้ฟังนะคะยังไม่หมดนะคะนี่เป็นจุดเริ่มต้นในเดือนแรกของเราเราแนะนำเขียวไปละฟ้าไปละชมพูไปละเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคำว่าน้ำมังคุดค่ะเพราะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแต่มันก็มีต่างกันนะน้ำมังคุดที่มันใช่มันก็มีที่มันไม่ใช่มันก็มีส่วนใช่เป็นอย่างไรคงต้องฟังอาจารย์พิเชษฐ์สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับ
อืม
ค่ะสวัสดีครับ
สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ๆก็เกิดอาการเยี่ยวบ่อย ทั้งคืนทั้งวันเยี่ยวแล้วก็หิวน้ำไปหาหมอหมอตรวจว่าเออคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดเช็ดดูก็ขึ้นร้อยแปดสิบหมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปไปบอกหมอปวดท้องหมอหมอว่าเป็นกระเพาะ
เออ
อ้าวให้ยากระเพาะกินเป็น
อ้าว
สี่แล้วนะไปตรวจหมอว่าเอ้าคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินกินเสร็จประมาณหกปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
คุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
ดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดอินซูลินไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
เดี๋ยว
มามาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
สี่ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลยสี่ปีก็พอดีเจอกับน้องเสะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่าว่า มากินพอกินกระปุกแรกรู้สึกตัวมาเบาขึ้นถึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรเมื่อก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่สองก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามสามกระปุกนี้ อ้าวไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปไปตรวจก็แปดสิบเจ็ด
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
แปดสิบเจ็ด
ความดัน
ความดันร้อยสาม
ร้อยสาม
น้ำหนักผมเนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าได้เจ็ดสิบสามก็อยู่ในช่วงนี้ฮะ
อืม ครับ
ผมไปทำงานได้อยู่ประมาณสักสามเดือนน้ำหนักผมลดลงมาเหลือห้าสิบเก้าพอน้ำหนักมันลดตาก็เริ่มพร่าเหมือนกับผมเนี่ยมองอยู่ในหมอกเลยหมอกที่หมอกทึบๆอ่ะช่วงที่ผมมีอาการช็อกเนี่ยมันแบบว่ามองไปเนี่ยมันพร่าไปหมดเลยแล้วผมรู้สึกเพลียแล้วแบบว่ากลางวันเนี่ยหลับตลอดไม่หลับก็ไม่ได้นั่งสับประงกนั่งสับประงกตลอดพอเล่าอาการให้นายแพทย์ฟัง
อืม ครับ
นายแพทย์เขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเบาหวานพอเช็คเลือดออกมาเนี่ยก่อนทานอาหารนะฮะแล้วก็หลังทานอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ามันอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ทานกี่แคปซูลครั้งแรกเลยครับ
ก็ครั้งแรกนี่กลางคืนเนี่ยก่อนนอนในสองแคปซูล
สองแคปซูล
เช้านี่สองแคปซูลหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก
ไงบ้างครับ
ช่วงช่วงเดือนแรกนะ
ครับ
เริ่มลดละ
อะไร
ลดมาเหลือร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ๋อน้ำตาลครับ
เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งไปหาหมอมานะฮะผมหมอเขานัดเจาะเลือดตรวจเลือดผมอยู่ที่ร้อยสี่
ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะครับ
หนึ่งศูนย์สี่
แล้วอยู่ระดับนี้ทั้งหมดหกเดือนเจ็ดเดือนมาแล้วบางเดือนนี้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำไปบางเดือนไม่ถึงร้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะผมเหมือนผมอายุสี่สิบอะ
นี่
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะรู้
มันจะอ่อนเพลียไม่มีแรง
อ่อนเพลียไม่มีแรงและอะไรมันก็ไม่มีแรงไปหมด
เออกว่าคนเริ่มสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วเออแล้วที่บอกว่าตาพร่ามัวเดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ไม่เป็นละฮะใส
ใสชัดเลย
ครับ